เป็นเวลานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับ ที่เจ้า Toyota Hilux Revo อยู่คู่กับคนไทยมา เพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรครับ กับปัญหาที่เจอสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo ตัวนี้ ตั้งแต่เจนแรกๆ จนถึงเจนสุดท้าย มีพี่ๆคนไหนพบเจอปัญหาในด้านใดบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันครับ และตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดตัว Toyota Hilux รุ่นใหม่ เข้ามาทุกทีแล้วครับ เพื่อนๆคาดหวังอะไรกับรุ่นใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ครับ อยากให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมายแค่ไหน หรือว่ามีข้อดีตรงไหนที่อยากจะเก็บไว้ ให้รุ่นที่กำลังจะออกมานี้ครับ เพื่อนๆคาดหวังกับตัวใหม่มากมายแค่ไหนมาแชร์ประสบการณ์กันครับ มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้ว รอไม่ไหวกับการเปิดตัวรุ่นใหม่ ส่วนตัวแอดมินว่าดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในน่าจะสวยงามนะครับ เพื่อนๆคาดหวังกับเจ้า Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ มากมายแค่ไหน มาแชร์ประสบการณ์กันใต้คอมเมนต์เลยครับ